สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ แกงไอ แกงเห็ดเผาะจ้าเพื่อนๆ แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้จ้า อันเอาไว้แช่ไว้ในช่องฟรีซจ้าก็เลยมากินให้เบิ่ง บ่ว่างบ่มีเวลากิน ทอดปลาของเหลือจ้าแต่เมื่อวานนี่เฮ็ดของหวานจ้าเพื่อนๆจ้าข้าวเหนียวดำใส่เผือกจ้าเพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ข้าวเหนียวดำอันนั้นกินข้าวจ้าที่นี่ข้าวเฮานี่ละกองหนึ่งนี่ละใส่แบบนี้ละมาเด้อจ้าเพื่อนๆจ้ามาแซ่บนำกันนะจ้าอืมเป็นหวัดจ้ะเพื่อนหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปกินบ่เซาเลยจ้ะเพื่อนฝนตกตลอดจ้ะอยู่เยอรมันอากาศบ่ดีบ่ดีเป็นหวัดหมูแดดเดียวเฮ็ดเองบ่ได้ลงคลิปจ้าเพื่อนจ้าสีสวยๆนะแซ่บ หน่อไม้อ่อนที่นี่จ้าเพื่อน อืม เดิน ปลาบ่กรอบปานใดดอกจ้าเพราะว่า เมื่อวาน ของเหลือมากินจ้าเพื่อนๆ จ้ามันก็แซ่บอยู่ ปลาดาว อืม หน่อไม้อ่อนดีเลยจ้ะ กินข้าวแลงแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ เป็นหวัด ใบชะอมค่ะ เอาใส่ซื่อ บ่ค่อยกินปานใดจ้ะ บ่ค่อยอ่อนเนาะ ก็เลือกกินเอาล่ะจ้ะ เบิดละจ้ะเพื่อน อันนี้ก็เอาไว้กินบ่เบิดดอกจ้า จะกินบางรุ่น เดี๋ยวสิกินน้ำสักวันจ้ะ กินของหวานตามเพื่อนจ้าโอ้ยปิดกล้องจ้ะจ้ะ โอ้ย อิ่มแล้ว ของหวานของหวานจ้า อืม มันดีอยู่กะทิ กะทิกระป๋อง โอ้ยเป็นบัด แซ่บไหมจ้าบ่เฮ็ดหวานคัก ของหวานก็สิกินบ่เบิดดอกจานเพื่อนอิ่ม ของหวานกับข้าวเหนียวคือกันเนาะ กินได้ส่ำเจ้าของกินได้แล้วจ้า คิดฮอดเพื่อนๆคือเก่าเลยจ้า สิได้ไปเยี่ยมชมอยู่จ้าเพราะว่า ช่วงนี้บ่มีเวลาจักหน่อยจ้า บ่ค่อยมีเวลาก็ยากงานเนาะตื่นแต่เช้า เวียกก็หลายแรงจ้าเพื่อนจ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจกันนะจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยจ้า ช่องน้อยๆน้องจ้า มักเฮ็ดซื่อๆจ้า มักเฮ็ดยอดค่ะ <coughs> ยอดผู้ชมบ่มีแล้ว <laughs> หายหมด จักไปไสบุบ่ฮู้คือกันจ้าเพื่อนจ้า เฮ็ดเล่นไปซื่อจ้าเฮ็ดเล่นไปเล่นหัวซื่อยามว่างก็ลงคลิปยามบ่ว่างก็บ่ได้ลงเราก็เฮ็ดงานนะอากาศก็บ่ค่อยดีเราก็บ่ค่อยสบายตัวนำจ้าอันว่าไข้บ่บ่ไข้จ้าแต่ว่าบ่สบายคือ อากาศเฮ็ดให้เครียด ทุกอย่างอะจ้าเนาะเยอรมันเนาะก็เลยโอ้ยบ่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆก็คิดฮอดเพื่อนๆก็อยากลงคลิปลงคลิปกินจักหน่อยแหน่แต่ว่าช่องสะใภ้เยอรมันบ่ได้เน้นกินเน้นเฮ็ดกับข้าวเลยจ้าเน้นคือว่าทุกอย่างจ้าคือว่าช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศจ้าต่างบ้านต่างเมืองต่างไกล คือเราอยากแบบ อยากจะให้เพื่อนๆทางเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศประเทศอื่นที่บ่เคยเห็นเราใช้ชีวิตแบบนี้ ประมาณนี้แหละจ้าต่างวัฒนธรรมเนาะคนมาอยู่ไกลเนาะจ้าบ่ได้เจาะจงว่าสิเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เจาะจงว่าสิกินประมาณนี้แหมจ้าการใช้ชีวิตประจำวันจ้าเป็นคลิปที่ใช้เป็นเป็นเอ่อช่องที่ใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันทำอะไรมั่งเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งจ้าช่องนี้ <laughs> เพราะมันช่องเน้นเฮ็ดกับข้าวส่วนมากสิเดินทางมากกว่าจ้ะเดินทางทุกมื้อเลยจ้ะถ้าสิลงคลิปนี่เดินทางอย่างเดียวจ้ะเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานจ้ะก็เลย <laughs> สิไปลงซุมื้อเพื่อนๆก็สิพิมพ์ว่าอีกละ <laughs> ก็สิบ่เข้ามาเบิ่งเราอีกแล้วว่าโอ้นางนี่เป็นบ้าแฮงตัวนี้สะใภ้เยอรมันนี่ลงแต่คลิปเดินทาง เพราะว่าเราเดินทางไปเฮ็ดงานนี่จ้ะโอ้ยกินบ่เบิดอีหลีพี่น้องกินบ่เบิดจ้าเพื่อนๆจ้า ก็ขอขอบขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนจ้าเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่าที่เคยติดตามกันมาตลอดก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์สิเม่นดีเม่นบ่ดีก็บ่เป็นหยังจ้าสะใภ้เยอรมันเต็มใจรับทุกอย่างจ้าเพราะว่ามักเฮ็ดแฮงจ้าถ้าบ่ได้เอ่อไปเยี่ยมชมเร็ว ไปเยี่ยมเพื่อนๆเร็วก็อย่าว่ากันเด้อจ้าอ่ามีเวลาสิพยายามไป ไปเยี่ยมเพื่อนๆจ้าเพราะว่าลงคลิปลงคลิปก็ว่าทำเพื่อนๆเนาะเฮาเว้าผิดเว้าถูกก็อย่าถือโทษให้อภัยกันเด้อจ้าช่องนี้มือใหม่จ้าหัดขับเอาง่ายๆซะ ประมาณนี้ล่ะจ้าบ่ได้บ่ได้เจาะจงอิหยังจักอย่างจ้าเพื่อนจ้าเบิ่งสิให้เบิ่งดอกไม้จ้าเพื่อนๆเบิ่งอันนี้เพิ่งไปซื้อมาแล้วจ้าดอกไม้อันนี้ ดอกสูงๆนี่ไปซื้อมาใหม่จ้าอันนี้เพิ่นอยู่ได้หลายปีแล้วสีขาวจ้าดูแลหลายปีแล้ว งามบ่จ้าเพื่อนจ้าจะให้เบิ่งสวยบ่ดอกกล้วยไม้ภาษาเยอรมันออชิเดจ้างามบ่ชื่อเพิ่นจะม่วนม่วนคักจ้ะเจ้าสิไทยโอเคอยู่ดอกเนาะเบิ่งข้างบนจังสวยงามจ้ะงามแฮงมัก มักดอกไม้จ้ะอันนี้ก็ไปซื้อมาได้ประมาณวังวันอาทิตย์ที่แล้วจ้ะเนี่ย สวยกำลังออกเป็นช่อหอมหอมจ้ะเพื่อนๆจ้ะหอมแห้งอีหลีนี่ก็ ดอกออชิเดจ้ะสวยบ่เพิ่นกำลังออกจ้ะเฮาเลี้ยงมาได้โดนแล้วจ้ะอันนี้ก็ต้นนี้ก็ประมาณสี่ปีแล้วจ้ะอันนี้ต้นนี้บ่รู้จักชื่อเพิ่นจักชื่อหยังบ่มักปลูกอีหลีจ้ะเพื่อนๆจ้ะฝากเพื่อนๆแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้าโซ่ให้โซ่ให้เบิ่งดอกไม้ซื่อดอกจ้าเพื่อนๆจ้าครั้งหนึ่งเด้อจ้า ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย